ไปติดตามการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาปัญหาในเรื่องของคนไร้สัญชาตินะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ศอ บตขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติ ประชุมซักซ้อมความเข้าใจในการตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายอิสระละอองสกุลผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานประชุมขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติ โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานยุติธรรม และอำนวยความเป็นธรรม ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทะเบียนและบัตร เจ้าหน้าที่ประจำสำนักทะเบียนอำเภอ และทะเบียนท้องถิ่นในจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส songkhla สตูลเข้าร่วม ณ ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพื่อเตรียมความพร้อมซักซ้อมความเข้าใจในการตรวจสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ตลอดจนนำเสนอผลงานการดำเนินงานที่ผ่านมา และแผนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติ หรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการเพิ่มชื่อบุคคลในทะเบียนบ้าน การออกบัตรประจำตัวประชาชน
ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงของสบตนะครับกล่าวว่าการแก้ปัญหาคนไทยไร้สัญชาติหรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรเป็นเรื่องสำคัญที่สบตขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องและได้รับความร่วมมืออย่างดีจากสำนักทะเบียนอำเภอท้องถิ่นทั้งในพื้นที่และในประเทศมาเลเซียอย่างไรก็ตามครับสบตจะยังคงเดินหน้าช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและให้มีสิทธิ์เข้าถึงสวัสดิการต่างๆในฐานะพลเมืองของประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมครับ